วันนี้มี ของเล่นอีกแล้วสำหรับ Ninja 650 เป็นโช้ค Öhlins โช้คหน้านะ มันจะเป็นไส้ในนะครับ ก็ เดี๋ยวเปิดให้ดูกัน มัน เอาไว้เปลี่ยนแทนของเดิมที่เป็นพวกสปริงกับไอกระบอกเขาเรียกอะไรดันสปริงอ่ะ ก็อันนี้ใบรับประกันเหมือนเดิม Öhlins มีใบรับประกันให้ทุกกล่องนะ ของแท้นะ อันนี้คู่มือภาษาอังกฤษ เนี่ยมันจะมีหัวปรับ strut สปริงอะนะแล้วก็มีตัวนี้กระบอกอันนี้แล้วก็เป็นสปริงนะ มีแค่นี้นะ มันไม่ใช่เป็นโช้คแบบทั้งต้นนะ อันนี้เป็นแค่ไส้ใน สำหรับเปลี่ยนไส้ใน ก็สาเหตุที่ผมเปลี่ยนเพราะว่าของที่ใช้อยู่เนี่ย ณ ปัจจุบันของเดิมอะผมไปเปลี่ยนหัวเป็น หัวปรับไอเนี้ย GTR เนี่ยไหน เนี่ยของ GTR เนี่ยแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันรั่วด้านขวา อันนี้ที่เห็นอยู่คือของเดิมติดรถนะ แต่ว่าปัจจุบันผมใส่ของ GTR อยู่แล้วมันรั่วด้านขวา วิธีแก้ ก็คือต้องเปลี่ยนหัวเหมือนมันจะรั่วตรงเนี้ย ไอของ GTR นะที่มันรั่วมันจะรั่วตรงหัวตรงเนี้ยที่ปรับตรงเกลียวเนี่ยนะ ตอนแรกผมนึกว่ามันรั่วข้างๆ ผมเลยเปลี่ยน O-ring ไปแล้วแต่มันไม่หายสรุปคือมันรั่วด้านบน ก็เลยพยายามหาโช้คหาอะไรมาทดแทนไปได้ของฟาเกียมาอันนึง แต่ว่าซื้อมาผิดรุ่นซื้อของ Ninja 400 มา เข้าใจกันว่ามันจะใส่กันได้กับ Ninja 650 แต่ว่าใส่ไม่ได้ก็เลย ต้องซื้อ Öhlins เพราะว่าในตลาดไม่มี หัวโช้คแต่งแบบเนี้ยขายแล้วสำหรับตรงรุ่น Ninja 650 นะ ถ้าจะมีก็มีงานจีน แต่ผมไม่กล้าเสี่ยงกับงานจีนนะ อันประมาณ 400 บาท กลัวว่าใส่ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ได้ระบุไว้นะว่าตรงรุ่นนะ ก็เลยมาจบที่ Öhlins จริงๆมันมีของ YSS เหมือนกันนะสำหรับโช้คหน้าแบบเนี้ยเป็นชุดอย่างเงี้ย แต่ว่าราคามันแพงกว่า Öhlins ประมาณ1,000 กว่าบาท ผมได้ชุดนี้มา 6,200 นะ ชุดเนี้ย ราคาที่แบบไม่ได้ใส่โค้ดนะ จะอยู่ประมาณ 6,100 กว่าบาท ไม่เกิน 6,200 แต่สำหรับ YSS อันนั้นมัน 7,400 เลยอ่ะ ผมเลยรู้สึกว่า โช้คยังไงก็ต้อง Öhlins อ่ะ ถ้าเทียบกับ YSS อะนะ ก็จะมีอันนี้มาให้ 2 ชิ้น แล้วก็ด้านในเป็นสติกเกอร์ แล้วก็คู่มือภาษาไทยอะไรเงี้ย สติกเกอร์ 4 3 แบบ แบบละ 2 อัน เดี๋ยวไปใส่กันแล้วดูว่า feeling โช้คหน้า ที่ได้โช้คหลังเป็น Öhlins อยู่แล้ว แล้วแบบได้โช้คหน้ามาด้วยเป็น Öhlins เนี่ย มันจะ feeling แตกต่างจากโช้คเดิมขนาดไหน คือส่วนตัวผมคิดว่า คงไม่ต่างอะไรขนาดนั้น ต่างกันนิดหน่อยมั้ง เพราะว่าตอนนี้ผมก็ใส่หัวปรับที่มันปรับ strut สปริงเดิมได้อยู่แล้วนะ คงไม่ต่างมั้ง แต่เดี๋ยวไปดูว่ามันจะ feeling ต่างแค่ไหน ไปดูตอนติดตั้ง แล้วก็เดี๋ยวไปดูรอยรั่วว่ารั่วเยอะแค่ไหน มาดูรอยน้ำมันที่ รั่วออกตรงเกลียวที่ปรับ strut แบบที่บอกนะ แล้วก็เลอะมาด้านข้าง อ่ะกล้องโฟกัสละ แล้วก็ข้างนอกนี้อันนี้คือที่โดน เลอะมาประมาณนี้ฮะน่าจะไม่เกิน1ช้อนโต๊ะมั้งน้ำมันที่6ไม่เกินช้อนกินข้าวนะ เพราะว่าใส่ได้วันหนึ่งพอมันรั่วก็จอดเลยไม่ได้ขับจนวันเนี้ยเพิ่งได้ขับอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวยกแฮนด์แล้วก็ถอดจากด้านบนเพราะว่าเราเปลี่ยนแค่สปริงนะ ไม่ได้มั่วระบบด้านล่างเพิ่งไปรู้มาว่าโช้ค YSS ที่มันราคาแพงกว่า Öhlins 1,000อะ เพราะว่ามันมีตัวหรี่วาล์วด้านใต้ตรงกระบอกโช้คอะด้านล่างอะนะ แต่ว่า Öhlins ไม่มีนะมีแค่สปริงขึ้นไป แล้วก็หัวปรับ มันก็เลยอาจจะทำให้แพงกว่ามั้ง YSS นะตรงนั้น แต่ไม่เป็นไรนะ Öhlins ก็คือ Öhlins มีคุณค่าทางจิตใจ ป้าเดี๋ยวถอด ใช้น้ำมันเดิมไม่ได้เพิ่มไปแล้วนะเพราะมันหายไปนิดหน่อย เอาแค่แกนด้านในแล้วก็สปริงออกมา จะได้ไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องยกโช้คลงมานะ เทียบกันเลยระหว่างสปริงกับกระบอก Öhlins ปะทะของเดิม Öhlins ซ้ายของเดิมขวานะ นี่ สปริง Öhlins สั้นกว่าแต่ว่ากระบอกยาวกว่านิดนึง ประมาณนี้นะค่า K ก็น่าจะแข็งขึ้นด้วย มันจะหนึบหนึบขึ้นแต่ไม่รู้หนึบขึ้นแค่ไหนเดี๋ยวต้องไปลองดูอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้ถอดออกมาแล้วง่ายๆมีแค่นี้นะไม่มีตัวหลีวาล์วน้ำมันอย่างที่บอก เสร็จแล้วก็เดี๋ยวใส่เข้าไปแล้วก็ทำแบบนี้อีกข้างหนึ่งแล้วก็เสร็จ ไปเทสได้เลย ติดตั้งเสร็จแล้วนะสำหรับโช้คหน้า Öhlins ไส้ในอย่างเดียว ปรับได้8ระดับนะ ระดับละ1มิลก็คือปรับได้8มิล ตอนนี้ผมปรับลงไป3โผล่มา5ขีดนะ ปรับลงไปแค่3ก็รู้สึกว่ามันหนึบแล้วเดี๋ยวต้องลองใช้งานแล้วก็ ลองปรับดูเรื่อยๆติดสติกเกอร์ตรงนี้นะแล้วก็ ตรงนี้ คือเขาให้สติกเกอร์มาเยอะโช้คหน้าได้มา6แผ่น โช้คหลังได้มาเป็น10ก็ยังติดไม่หมด ด้านนี้เห็นชัดหน่อยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต้องดูว่า feeling มันเป็นไงแต่น่าจะยังปรับไม่จบนะไม่รู้ว่าแข็งหรืออ่อนเกินไปหรือเปล่า แต่ก็จะพยายามเน้นแบบนิ่มๆไว้ก่อน เพราะว่าใส่ handlebar แล้วหน้ามันเบาขึ้นถ้าเกิดเราทำให้โช้คหน้ามันแข็งแล้วโช้คหลังมันย้วยเนี่ย เวลาออกโค้งอะไรเงี้ยหน้ามันจะลอยนะ handlebar อัปเดต handlebar ประมาณนี้นะตุ๊กตาแฮนด์ Z650 แล้วก็แฮนด์ ER หรือว่า Ninja ปี 12 ใส่กับกระจกปลายแฮนด์ Racing Power อันนี้คือที่ใส่สกูปปี้นะเอามาใส่อันนี้ แล้วก็ยึดขาโปรเมาส์อะไรเรียบร้อยนะเจียร์หลบเอาไว้ยึดโปรเมาส์ คันเร่งเบรกเดิมสายน้ำมันเดิมทุกอย่างเลยนะ สำหรับใครที่สนใจก็ดูเป็นแนวทางได้ ขับสบายขึ้นเยอะไม่เมื่อยหลังเลยอย่างที่บอกในคลิปที่ไปสตูลน่ะ เดี๋ยวรอฝนหยุดแล้วลองไป test กันดูว่าโช้คหน้าเนี่ยมันจะแตกต่างกับ ไส้ที่เป็นของเดิมมากแค่ไหนนะหลังจากใส่ Öhlins ไป เมื่อกี้มี ปรับไอ strut โช้คหน้าเล็กน้อยนะ ก็คือปรับใหม่ให้มันนิ่มกว่าเดิมนะ จากตอนแรกที่มันลงไป3ขีดตอนนี้เหลือ2ขีดก็คือ2มิล เพราะว่าผมรู้สึกว่าเดี๋ยวถ้ามันแข็งไปเนี่ย รถมันจะออกอาการเยอะกว่านิ่ม คือนิ่มนิ่มอ่ะมันยังขับได้ไง แต่พอมันแข็งเวลาออกโค้งเลยอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกแบบ หน้าลอยๆอ่ะผมก็เลยปรับให้นิ่มไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวถ้าอยากแข็งก็ค่อยลองแข็งดู ค่อยมาปรับแข็งเอามันจะง่ายกว่า feeling แรกที่สัมผัสได้คือมันหนึบหนับนั่นแหละ ยังไม่รู้สึกต่างอะไรมากกับไอของ GTR อันเก่านะที่ ใส่อันเก่าอะ ตอนนี้ยังไม่รู้สึกถึงความแตกต่าง ให้ feeling คล้ายๆเดิมอยู่ต้องลองเบรกดู เฮ้ยแต่ตอนเบรกผมรู้สึกว่า อันเนี้ยมันจะ หนึบหนึบแบบ มีความนิ่มแต่ก็จะมีหนึบรวมๆอยู่ด้วยอ่ะ มันไม่ได้แบบกระแทกอ่ะมันยังรู้สึกว่านิ่มอยู่นะ แต่ก็มีความหนืด feeling ตอนเบรกดีกว่า ของเดิมนะ ก็แง่ละของแต่งมันต้องดีกว่าอยู่แล้ว แต่มันก็รู้สึกได้เหมือนกันนะถึงแม้ว่าจะเล็กน้อยไม่ได้รู้สึกแตกต่างกันมาก แต่ feeling ในการที่โช้คหน้ามันยุบเนี่ยมันรู้สึกดีกว่าของเดิมนะ ถือว่าโอเคกับราคา 5,000 ราคามือหนึ่ง 6,000 นะถ้าไม่ใส่โค้ด 6,100 ประมาณนั้นแหละ สำหรับใครที่สนใจก็ ไปสรรหากันได้นะฮะตามแอปส้มแอปฟ้าแล้วแต่สะดวก แต่มันดีขึ้นจริงๆมันรู้สึกว่ามัน หนึบขึ้น
เนี่ยพอทางตรงเนี้ยที่เป็นรอยต่อคอนกรีตเนี่ย รู้สึก หนึบเลยกระแทกขึ้นมือบ้างเล็กน้อยนะ ผมว่าปรับประมาณเนี้ยกำลังดีมิล2มิลไม่เกิน3มิล มากกว่านี้มันอาจจะแข็งเกินไปก็ได้นะสำหรับน้ำหนักตัวผมนะ แล้วยิ่งปกติเนี่ยขับแบบมีคนซ้อนนะ ถ้าเราปรับหน้าแข็งไปอ่ะหน้ามันจะลอยเลยเวลาออกโค้งอะไรเงี้ยเวลาเปิดคันเร่งหนักๆเสียความมั่นใจไปพอสมควรอยู่ งั้นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ใครมีคำถามหรือแลกเปลี่ยนอะไรเกี่ยวกับช่วงล่างรถ ถามเข้ามาได้ไว้ ค่อยมาตอบนะ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้า